สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องการพยากรณ์ กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะวันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกสองนะคะ อาอาจารย์ขอสับไพ่นะคะให้กับชาวราศีเมษนะคะ อันนี้จะเป็น ตำแหน่งปัจจุบันก่อนนะคะว่าความรักของชาวราศีเมษเป็นยังไงอยู่นะคะ เป็นช่วงปัจจุบันก่อนนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะได้ไพ่แปดเหรียญใบที่สองเจ็ดดาบใบที่สาม The Hermit ใบที่สี่ Devil นะคะ ค่ะไพ่แปดเหรียญเนี่ยบ่งบอกถึงความ มุ่งมั่นความตั้งใจนะคะ ในแง่ของการทำมาหากินนะคะ ไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรัก ก็เหมือนกับว่า อาจจะละเลยหรือไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าที่ควรนะคะก็อาจจะทำให้อีกอีกฝ่ายนะคะอีกฝ่ายคิดมากอืมนะคะคิดมากก็ได้นะคะว่าเจ็ดดาบ The Hermit Devil เนี่ยเอ๊ะมีใครอ่ะเอ่อเธอมีใครหรือเปล่าทำไมเธอดู ดูไม่ค่อยสนใจฉัน The Hermit คือนิ่งนะคะไม่ค่อยสนใจฉันไม่ค่อยแบบ มีเวลาให้กันเหมือนก่อนอ่าปกติแล้วคุยกันอ่าทุกอาทิตย์อ้าวทำไมลดลงเหลือเป็นเดือนละครั้งหรืออะไรก็แทบจะไม่ได้คุยอะไรประมาณนี้อยู่ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น Devil ก็อาจจะเป็น ในแง่ของการคิดมากกังวลใจของ ชาวราศีเมษอยู่ก็ได้นะคะอืมในเรื่องของความสัมพันธ์นะแต่ถ้าบอกว่าเลิกอยู่ในนี้ยังไม่ได้มีไพ่ของการ เลิกกันให้อาจารย์เห็นนะคะก็ อาจจะเป็นแง่ของ ความมีปัญหากันแล้วก็นิ่งๆไปใส่ใจกันน้อยลงถ้าเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาก็อาจจะแปลว่าอยู่เหมือนไม่ได้อยู่ก็ได้ช่วงนี้นะคะเพราะอีกคนก็ไปโฟกัสแต่เรื่องของการงานก็ไม่ค่อยจะเอาใจใส่กันแต่ถ้าเป็นแค่คู่รักกันก็ดูเหินห่างอ่ะคุยกันน้อยลงละไพ่ขึ้นอย่างนี้นะคะโอเคค่ะเรามาดู ตำแหน่งอดีตด้วยนะคะว่าอดีตความรักที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ความรักที่ผ่านมาของชาวเมษนะคะ The Magician นะคะเจ็ดถ้วยสิบดาบแล้วก็ อัศวินไม้เท้านะคะก็ เอ่อนะคะ The Magician ก็แปลในแง่ของ เอ่อจริงๆแล้วเหมือนความเขาเรียกว่าความไม่เข้าใจ เอ่อ ความต้องการของ ของคนรักหรือของตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ The Magician เหมือน อารมณ์มันเวียงเวียงด้วยนะคะ อาจารย์มองเจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นความรู้สึกที่แบบคุณเคย เคยคิดเคยฝันว่าคนรักของคุณจะต้องเป็นแบบโน้นเป็นแบบนี้เหมือนเหมือนจินตนาการน่ะนะคะถ้วยเจ็ดใบเหมือนอยู่ในความฝันว่าเขาจะดีกับเราอย่างโน้นอย่างนี้ใช่ไหมคะคือเรา ก่อนที่จะคบกันอ่าอะไรประมาณนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่เขาคนดีที่สุดเราจะมีความสุขโน่นนี่นั่นเราก็วาดฝันไว้แต่แล้วนะคะพอได้รักกันหรือเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าใช้ชีวิตร่วมกันไปแล้วเนี่ยนะคะคำว่าสิบดาบมันคือโดนแทงเลยอ่ะโดนแทงข้างหลังมันเจ็บปวดนะอาจจะเจอคำพูดที่มันเสียดแทงหัวใจอ่ะหรือเขาทำร้ายจิตใจเราอย่างแรงอ่ะ นะคะจนทำให้เราเหมือนบอบช้ำแต่แล้วก็เหมือนไม่ได้จบจากกันนะมันไม่ได้แปลว่าเลิกนะเพราะมันยังมีไพ่ Knight of Wands คือ อัศวินไม้เท้าอยู่มันก็แปลว่าช่วงที่เขาดีกับคุณช่วงที่ โอเคกับคุณก็มีอาจารย์ก็เลยมองว่า มันเหมือนกับ ความรักที่มันมัน มันยัง เอาแน่เอานอนไม่ได้อะค่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรประมาณนี้อยู่นะคะก็เลย มองว่ายังไม่เข้าใจกันเท่าที่ควรก็น่าจะ หาโอกาสที่จะต้องทำความเข้าใจกัน อ่า ปรับตัวเข้าหากันนะคะในจุด ด้อยจุดเสียจุดอ่อนของแต่แต่ละคนต้องมีเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ที่จูนเข้าหากันนั่นแหละค่ะนะคะไพ่ที่เป็นประมาณนี้อยู่นะคะก็คือก็ยัง ก็ยังเจ็บปวดยังมีปัญหาล่ะค่ะนะคะเรามาดูตำแหน่งอนาคตอันจะเกิดขึ้นแล้วนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ความรักของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรจากปัญหาที่อดีตกับปัจจุบันที่เป็นปัญหาอยู่นะโอเคนะคะอาจารย์ขอเปิดดวงความรักตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ความรักของ ชาวเมษเป็นยังไงนะคะ ได้ไพ่ราชินีดาบได้ไพ่เด็กถือถ้วย ได้ไพ่แปดไม้เท้าแล้วก็ได้ไพ่ The Sun โอ้ดีค่ะอาจารย์ว่าสุดยอดเลยนะคะได้ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่มีความสุขแล้วนะคะ ก็แปลว่าสิบห้าวันที่จะถึงนี้ ชาวราศีเมษความรักคุณจะดีขึ้นนะคะ ราชินีดาบนะคะก็แปลว่าจะเกิดการตัดสินใจเด็ดขาดการตัดสินใจในสิ่งที่อะไรที่มีปัญหาก็แล้วแต่ คนรักของคุณก็สามารถที่จะเคลียร์และจัดการได้ หรือแม้แต่ตัวคุณเองก็เหมือนกันละค่ะจะมีความเข้มแข็ง ความเข้มแข็งที่จะ มีพลังชีวิตที่ดีขึ้นด้วยแต่ก็มีความอ่อนโยนเข้ามา ประสานกันด้วยก็คือไพ่เพจ ออฟคัพนะก็แปลว่าความเข้าอกเข้าใจกันนะมีมิตรภาพ ที่ดีต่อกันมีความเอื้อเฟื้อต่อกันมากขึ้นมีเป้าหมายเดียวกันนะคะเป็นไพ่ แปดไม้เท้านะคะเป็นภาพผู้หญิงกำลัง ยิงธนูมันคือเป้าหมายอ่ะการเล็งเป้าหมายก็แปลว่า คุณสองคนอ่ะเล็งเป้าหมายเดียวเดียวกันแล้วล่ะค่ะเป็นไพ่เดอะซันคู่รักเห็นไหมฮะก็จะหันกลับมาแบบเข้าใจกันมากขึ้น อาจจะแปลถึงขั้นแบบลงเอยนะถ้าใคร คบหากันมานานแล้วแพลนว่าจะมั่นหมายแต่งงานก็อาจจะมีแพลนจะต้องมั่นหมายแต่งงานกันแล้วอ่ะนะคะจะมีความสุขร่วมกันแล้วสำหรับชาวราศีเมษนะคะปัญหาต่างๆที่ผ่านมาก็จะจบและคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะอาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านจงสมหวังเหมือนที่ไพ่ขึ้นด้วยนะคะโดยเฉพาะใครมี คนรักอยู่ทางไกลก็ได้นะเดอะซันก็มีโอกาสที่จะ เจอกันเร็วๆนี้ อืมอย่างน้อยก็เจอกันสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นี่แหละนะคะถือว่าจะดีขึ้นนะโอเคนะคะ ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อ่าขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ